เมื่อวานนี้ครับบอร์ด EV ก็ประกาศ
อือฮึ
ตัวคร่าวๆออกมาแล้วล่ะของโครงการระยะที่2เนี่ยจะไม่เท่าโครงการแรก
ใช่
นะครับ 3.5 ไม่เท่า 3.0
เป็นมาตรการที่เคาะโดยบอร์ด EV ต้องรอก่อนครับรอที่ประชุมครม.อนุมัติก่อนนะครับซึ่งต้องลุ้นกันต่อไปว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ที่ครม.จะอนุมัติ
แต่ 3.5 มีความเข้มงวดมากขึ้นของสเปคนะครับเรื่องแบตเตอรี่แน่นอนว่าสะท้อนถึงระยะทางการวิ่งนะอยากให้รถมันวิ่งได้ไกลๆมากขึ้นนะได้หมดปัญหาอะไรต่างๆเรื่องของเงินสนับสนุนที่น้อยลงนะครับแต่มาตรการภาษีเนี่ยยังเท่าๆเดิม
ครับ ใช่ฮะ ครับผม อือฮึ ใช่ฮะ
เรื่องของการลดภาษีนำเข้าปฏิเสธไม่ได้ครับว่ายอดขาย EV ยอดจดทะเบียนรถใหม่ EV ที่มันเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 50,000 คันนะ
ครับ
คือผ่านมา 9 เดือนนะพี่อ้วน
ครับผม
มกราถึงกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ทั้งหลายทั้งปวงเป็นมาตรการ EV 3.0 ที่ผ่านมาแล้วก็จะหมดวันที่ 31 ธันวาคมนี้หลวงท่านก็ใจดีครับต่อไปให้อีกเดือนหนึ่งต่อนี่คือเผื่อว่าแหมเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนธันวาคมจะมีการซื้อขายรถกันซึ่งมันเป็นช่วงฤดูการขายเนี่ยก็จากเดิมเนี่ย31 ธันวาคมคุณต้องจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับค่ายรถนำเข้ารถมากี่คันสต็อกนี้ล็อตนี้นะครับคำนวณให้ดีถ้าเกิดจดทะเบียนเลยไปกว่า31 ธันวาคมก็ล็อตนี้ก็ไปเบิกตังค์ไม่ได้ว่ากันอย่างนั้นแต่หลวงท่านบอกว่าอ่ะขยับไปให้อีกเดือนหนึ่ง
ก็ ใช่ฮะ
นะเป็นจดทะเบียนได้ถึง31 มกราคม 2567 แต่ทีนี้ครับ คนก็รอกันว่ามันจะมีมาตรการ EV 3.5 ตามออกมาหรือเปล่า
ครับผม
นะครับหลังจากรัฐบาลก็ยังไม่ได้ขยับอะไรมากเข้ามาก็จะคุยกันเรื่องเงินดิจิตอล
อือฮึ
นะครับนายกก็ยังไปเยี่ยมเยือน เพื่อนบ้าน
มิตรประเทศ
ประเทศนู้น <laughs> ประเทศนี้นะครับแต่ละจังหวัดไปทุกพื้นที่นะครับก็จะบอกโอ้เมื่อไหร่จะเคาะสักทีเรื่องมาตรการ
ครับ
EV 3.5 มันจะได้ต่อเนื่องกันไปเมื่อวานนี้ครับบอร์ด EV ก็ประกาศ
อือฮึ
ตัวคร่าวๆออกมาแล้วล่ะคือเดิมก่อนหน้านี้ก็รู้กันแล้วว่า Intensive จะประมาณนี้
ใช่
สิทธิประโยชน์จะประมาณนี้
ครับ
ของโครงการระยะที่2เนี่ยจะไม่เท่าโครงการแรก นะครับ
ใช่
3.5 ไม่เท่า 3.0 นะครับแล้วคนที่อยู่ใน
ครับ
3.0 เดิมเนี่ยก็มาขอต่อ 3.5 ได้เลยอย่างที่ผมบอกถ้าเขาประกาศเคาะมาเริ่ม 3.5 ในวันที่ 1 มกราคม 2567 เนี่ยค่ายเก่า ก็ดำเนินการขายกันไป
ครับ อืม
ได้อย่างไร้รอยต่อเพียงแต่เรื่องของเงินสนับสนุน อะไรมันต่างกันไปเท่านั้นเองครับ
ใช่ฮะก็อาจจะต้องสะดุดนิดหนึ่งเพราะเงื่อนไขมันแตกต่างกันไปแต่อันนี้ย้ำนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือว่าเป็นมาตรการที่เคาะโดยบอร์ด EV ต้องรอก่อนครับรอที่ประชุมครม.อนุมัติก่อนนะครับซึ่งต้องลุ้นกันต่อไปว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ที่ครม.จะอนุมัติอย่างมาตรการนะครับเรื่องของแนวคิดที่จะส่งเสริมนะฮะ EV 3.5 เนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่า มีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับเอาว่าถ้าเป็นรถยนต์ EV ที่ราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทนะฮะแล้วแบตเตอรี่นะครับเขาตั้งตัวเลขใหม่อยู่ที่ 50 เดิมเนี่ยอยู่ที่ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมง
ครับ
อันนี้คือถ้าต่ำกว่า 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยจะได้รับเงินอุดหนุน 20,000 ถึง 50,000 บาท
ไอ้เงินนี่นะเนี่ยชัดเจนว่ายังไม่สะเด็ดน้ำ
ครับ
คือเดิมเนี่ยชัดเจนเลยนะครับถ้าตัวเดิมเนี่ยต่ำกว่า30กับมากกว่า 30ถ้าต่ำกว่า30เนี่ยเดินเคาะเดิมเนี่ยเคาะแล้ว 70,000 เลขตัวเดียว
ครับผม เลขตัวเดียวไปเลย
70,000 เกิน30ขึ้นไปก็คือ 150,000
ใช่ ครับ ครับ
แต่เนี่ยดูฮะยังไงพี่อ้วน
แล้วก็ถ้ามากกว่าตั้งแต่ 50 กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไปก็จะได้รับ ไม่ 50,000 ก็ถึง 100,000 บาทตรงนี้เป็นเลนตรงนี้นะครับของเดิมเท่าไหร่ฮะ
150,000ไง
150,000นะฮะแต่ว่าอันนี้สูงสุดคือ 100,000 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะมีรถราคา 2 ล้านถึง 7 ล้านบาทนะครับอันนี้ไม่มีมาตรการส่งเสริมอะไรตรงนี้เข้ามานะครับวันนี้นะแต่ว่าในแง่ของเงื่อนไขตรงด้านนี้นะครับทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับเรื่องของการลดภาษีนำเข้า ก็คือไม่เกิน 40% นะฮะอย่างเช่นถ้ารถจากยุโรปเนี่ยเสียอยู่ 80% ถ้าสนใจนะฮะก็อยู่ที่ 40 แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีนะฮะแต่ว่าถ้าเรื่องของภาษีสรรพสามิตยังอัตราเดิมคือปกติเก็บอยู่ 8% ก็จะลดเหลือ 2% เท่ากับ EV 3.0
ครับคือคนที่รับ
ครับ
EV 3.0 ไปที่บอกว่าสิ้นสุดสิ้นปีนี้นะครับ ปีหน้าเนี่ยคุณต้องเริ่มประกอบคืนแล้ว
ครับ
นำเข้ามา 1,000 คัน
อือฮึ
ต้องประกอบคืน 1,000 คัน
ครับ
ถ้าคุณเริ่มปีหน้านะแต่ถ้าคุณเริ่มช้าไปเป็นปี 2568 อันนี้คุณต้องประกอบคืนคันครึ่ง นะครับนำเข้ามา
อืม
1,000 คันต้องประกอบคืน 1,500 คัน
ใช่
นั่นคือ EV
ครับ
3.0 แต่ 3.5 มีความเข้มงวดมากขึ้นของสเปคนะครับเรื่องแบตเตอรี่แน่นอนว่าสะท้อนถึงระยะทางการวิ่งนะ
ครับ ใช่ฮะ
อยากให้รถมันวิ่งได้ไกลๆมากขึ้นนะได้หมดปัญหาอะไรต่างๆเรื่องของเงินสนับสนุนที่น้อยลงนะครับแต่มาตรการภาษีเนี่ยยังเท่าๆเดิม
ครับผม อือฮึ ใช่ฮะ
เรื่องของการลดภาษีนำเข้านะครับพวก 40% อย่างเกาหลีถ้า 40% ก็ศูนย์เลย
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับญี่ปุ่นถ้า EV 20% มาตรการนี้ก็ศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าพวกเกิน2ล้าน
ก็ศูนย์ อือฮึ ครับ
เบนซ์
อือฮึ
อะไรพวกนี้ นำเข้ามาจากยุโรป BM
ครับอือฮึ
ถ้าไม่เข้าโครงการ
ครับผม
ก็ไม่ได้ภาษีนำเข้าอยู่แล้วมาแต่ว่าพอเขาได้รถ
ใช่ฮะ จะได้
Excise Tax เนี่ย
ใช่
ภาษีสรรพสามิต8หรือ2อันนี้ก็เป็น value เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ลดไปได้เยอะนะครับ
ครับผมส่วนเรื่องของการผลิตนะอย่างที่คุณโก้ว่ามา1เท่ากับ1เท่าครึ่งของ 3.0 เนี่ยไอ้ตัว 3.5 มันเข้มข้นขึ้นก็คือว่าระยะโครงการ 2567 ถึง 2570 เนี่ยเขาให้เริ่มต้นผลิตในปี 2569 อันนี้ 2 เท่า นะฮะ2เท่าหมายความว่าถ้าคุณใช้สิทธิ์นี้ 10,000 คันก็ต้องผลิตเป็น 20,000 คัน
โอ้
แต่ว่าถ้าไปผลิตในปี 2570 อันนี้ 3 เท่า
ครับ
ก็คือว่าถ้าเอาเข้ามา 10,000 คันก็ต้องผลิต 30,000 คัน
ต้องมั่นใจนะ
ต้องมั่นใจ
ว่าผลิตได้ขายได้ตลาดในประเทศมี
ถูกต้อง ครับ
ส่งออกไปได้เหมือนเอามาให้ขายก่อน2ปี
ใช่
นำเข้ามาขายก่อน2ปีแต่ถ้าระหว่าง2ปีเนี้ยนะระหว่างปี67 68ใครพร้อมขึ้นลายประกอบก็ขึ้นลายประกอบไปได้เลย
ได้เลยฮะ
นะครับแล้วก็รับสิทธิประโยชน์ตามนี้นะครับจะ
ครับ
3.0 จะ 3.5 ก็ว่าไปคราวนี้ครับก็มารอกันว่าจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วจะเคาะออกมา
อังคารไหน ครับผม
เมื่อไหร่